สวัสดีครับอ่าชาวหวยหุ้นนะ อ่า วันนี้นะครับจะมา สอนวิธีการคิดหวยหรือคำนวณหวยนั่นแหละ นะครับหวยหุ้นนะครับ เราจะเล่นกันแบบ ประหยัดประหยัดเลยแล้วกันหลังจากที่ อ่าเมื่อคลิปที่แล้วเราสอนสูตรอมตะไปแล้ว วันนี้จะมาสอนสูตรการ เล่นบนบนอย่างเดียวครับ นะจะได้ประหยัดประหยัดทุน บางเจ้าเนี่ยก็ไม่รับเล่นล่าง ให้เล่นแต่บนอย่างเดียว ถ้าไม่ได้แทงทางเว็บไซต์ก็ เจ้านั้นรับแต่บนนะครับวันนี้เราก็จะมาสอน วิธีการเล่นหวยหุ้น นะครับเล่นแต่บนอย่างเดียว เอาแบบประหยัดประหยัดเลยแล้วกัน อ่า ไม่ยากครับก็ อันดับแรกเลยก็คือ เราจะต้องเอาเลขปิดเย็นของเมื่อวานนี้ครับมาคำนวณ ในการเล่นวันนี้ทั้งวันนะครับเล่นบนอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างนะครับอันนี้ก็ลบก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างครับ สมมุติว่า เราจะเล่นอ่าวันจันทร์ที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ย เราจะต้องเอาผล อของวัน วันศุกร์นะครับที่สิบเก้าเนี่ยเอามาคำนวณ เอามาคิดคิดยังไง มาดูกันครับ ผลปิดเย็นครับของวันศุกร์ที่สิบเก้านี้ เลขที่ออกครับปิดเย็นนะครับ เลขบนเนี่ยสามตัวเนี่ยก็จะคือห้า หก สี่ข้างล่างก็เจ็ด หกนะครับ ไม่ยากครับ เอานี้ครับ ตามนี้เลยนะ หลักหน่วยบนนะครับ มาบวกกับ หลักหน่วยล่าง นะครับ เห็นไหม เนี่ย หลักหน่วยบนก็คือสี่นะครับมาบวกกับหลักหน่วยล่างได้เท่าไหร่ครับ ได้สิบนะครับ เอาแต่เลขท้ายเลขเดียวนะครับเอาแต่เลขท้ายเลขเดียวแล้ว บวกแต้มไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ก็จะเป็น เลขเด่นในวันรุ่งขึ้นนะครับเลขเด่นในวันรุ่งขึ้นบนอย่างเดียวนะครับจะมีศูนย์กับหนึ่งมานะครับ ให้เอาศูนย์กับหนึ่งเนี่ย ไปรูดเลยครับบนอย่างเดียวนะไปรูด ไปรูดได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ต้องการรูดก็มาเล่นเจาะได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับสูตรที่เคยบอกไว้ครั้งที่แล้วนะครับให้เอามาบวกกับอะไร นะครับ เหมือนกันครับผม อ่าจะได้ประหยัดเข้าไปอีกหน่อยนึงแต่ก็ลุ้นหน่อยครับเพราะว่า โอกาสพลาดก็มีนะครับ ให้เรานะครับใช้เลขศูนย์ก่อนให้เอาศูนย์เขียนมาสามตัวอ่าสาม สามบรรทัดก่อน อ่าสองฝั่งก็คือเราจะมีหกตัวด้วยกันนะครับ เล่นแบบประหยัด เอาศูนย์เนี่ยไปบวกกับสามได้อะไรครับได้ศูนย์ สามครับเจาะมาแล้วครับตัวแรก เอาสามนะครับ เอาสามหลังจากที่บวกได้แล้วสามเนี่ยไปบวกกับสามได้เท่าไหร่ ได้หกครับศูนย์ หก บวกกับสามครับหกบวกสามเท่ากับเก้าบวกทีละสามนะ เก้าบวกสามได้สองนะบวกไปเรื่อยบวกทีละสามปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ อะไรอ่ะบวกสามก็เป็นศูนย์ แปด นะ ศูนย์ก็จะมีเลขประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูเลขหนึ่งกันบ้างว่าเลขหนึ่งมันมีไหม นะ ว่าศูนย์เนี่ยมันมีเลขประมาณนี้แล้วหนึ่งล่ะมีไหม จำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลบแล้วจะเอาเลขหนึ่งคำนวณ อ่า เลขหนึ่งครับ ปุ๊บ เขียนเหมือนกันครับเขียนเหมือนศูนย์เลย ไล่มาครับ อืม หนึ่งบวกกับสามได้เท่าไหร่ครับ ได้สี่นะครับเอาใส่สี่เข้าไปเอาสี่บวกกับสามได้ เจ็ดครับ เอาเจ็ด บวกกับสามได้ศูนย์ครับ เอาศูนย์บวกกับสามได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้านี่ครับคือเลขเจาะของหนึ่ง เห็นไหมครับมัน เจาะประมาณนี้เราก็ลุ้นกันหน่อยนึงเพราะว่ามันก็จะประหยัด งบดุลหรือว่าทุนของเรานั่นเอง จะได้ประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ ถ้ามันจะมีเลขมันก็มีเลขในประมาณนี้แหละ เลขหนึ่งก็จะมีหกตัวเจาะนะครับเลขศูนย์ก็จะมีหกตัวรวมกันแล้วก็สิบสองถ้ากลับกันก็จะเป็นยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ อ่าก็จะคงจะลงทุนไม่ถึงครึ่งนะครับคงจะลงทุนไม่ถึงครึ่งกับ อ่า ถ้าถูกเนี่ยก็ได้มาสมมุติว่าเจ้าบางเจ้าจ่ายเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบแล้วแต่นะครับแล้วแต่เจ้าจะจ่าย แต่เราแทงไปแค่ยี่สิบสี่ก็ถือว่าประหยัดเกินครึ่งใช่ไหมครับ ก็มีโอกาสลุ้นได้ดีกว่านะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ อ่า จะประหยัดทุนในการเล่นแล้วก็ได้กำไรมาก แต่ถ้ามันหลุดรอบใดรอบหนึ่งรอบต่อไปต้องทบสองเท่านะครับ หนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด เอาละครับทีนี้มาดูผล ว่าวันที่ยี่สิบสองมันออกอะไร ยี่สิบสองมันจะมีเลขศูนย์กับหนึ่งมาไหม อ่าเรามาดูกันครับ วันที่ยี่สิบสองครับ บนนะครับ หนึ่งอ่าเลขศูนย์นะครับไม่มีนะครับมีแต่หนึ่งนะครับ วันที่ยี่สิบสอง ตอนเที่ยงนะครับ ออก สามหนึ่งเก้าห้าห้า เห็นไหมครับ มีไหมครับ หนึ่ง นะครับ เราได้เจาะหนึ่งละ เห็นไหมครับ นี่ครับ พอได้แล้วเราก็หยุดแล้วครับผม ไม่ต้องเล่นละ พอแล้วครับ ได้แล้วหยุด มีแต่รวยนะครับ อย่าไปเล่นต่อ เดี๋ยวจะเอาคืนครับ อย่าโดนเจ้าเอาคืน <laughs> เอา เอา เอาที่แบบว่าเราได้แล้วก็พอดีกว่าเนาะ นะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ค่อยเล่นใหม่นะ หวยหุ้นมันมีให้เล่นทุกวันแหละ อ่า จนเมื่อไรที่เขามีหุ้นเราก็มีให้เล่นนะ อ่า โอเค ทีนี้ สูตรก็มีอยู่แค่นี้แหละ ไม่ยากอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองของจริงกันเลย หลังจากที่เราทดสอบถอยหลังไปหลายวันละ อ่า ถ้าใครอยากจะพิสูจน์นะ เอาสูตรนี้ไป ทดลองย้อนหลังได้เลยนะครับ ว่ามันมา มันได้กำไรไหมนะ ลองดู อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ว่ากันด้วยละเรื่องของในวันรุ่งขึ้นเรื่องกัน <coughs> น้ำลายไม่แห้ง วันรุ่งขึ้นก็คือ วันศุกร์นะครับ ในวันพรุ่งนี้นั่นเอง ก็คือวันศุกร์ อ่า เดี๋ยวผมจะลงคลิปเอาไว้ วันศุกร์ ที่ ยี่สิบหก นะครับ สูตรหวยอมตะนะครับ ผมให้ไปเลยนะครับ สูตรหวยอมตะในวันพรุ่งนี้นะครับ ทั้งวันเลย ก็คือ สี่กับแปดนะครับ สี่กับแปดนะครับ เด่น สี่กับแปด ทีนี้เรามาเล่นบนอย่างเดียวครับ สี่กับแปดนี้เราไม่รู้นะว่าจะออกล่างออกบน มันมาล่างมาบนก็ได้ ถ้าใครเล่นไปปุ๊บมันก็ได้แล้วครับ ได้ก็ควรจะหยุดนะครับ ทีนี้มาสูตรบนอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ได้ใช้อย่างนั้นนะครับ อ่ะ สูตรบนอย่างเดียว เราก็มานะครับ เอาปิดเย็นของวันที่วันที่ ยี่สิบห้า นั่นเอง วันที่ ยี่สิบห้า ปิดเย็นมา มาคำนวณใหม่ครับ ปิดเย็นนะครับของวันที่ ยี่สิบห้า ครับ ได้ สาม สี่ หนึ่ง สอง หก นะครับ เหมือนกันครับ เอามาบวกกันครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ด ครับ ถ้าเป็นตัวเดียวเอามาได้เลยครับผม ได้เป็น เจ็ด นะ เจ็ด เราก็ให้บวกแต้มไปอีกหนึ่งครับ ก็จะเท่ากับ แปด นั่นเอง นะครับ นั่นก็คือ แปด แปด ก็คือ เลขเด่นในวันพรุ่งนี้นะครับ เลขเด่นในวันพรุ่งนี้ ถูกไหม อ่า ก็จะมีเลขเด่นในวันพรุ่งนี้ก็จะมี สอง ตัวด้วยกันก็คือ อ่า เจ็ด กับ แปด นะครับ เจ็ด กับ แปด เดี๋ยวเรามาดูว่าวันพรุ่งนี้จะออกไหม เรามา อ่า เจาะก่อนเลยกันครับ เจาะเลขเจ็ด เรามาเจาะเลขเจ็ดกัน เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลขแปดเดี๋ยวมาเจาะกันเลย แล้วก็ดูนะครับแล้วก็ลองถ้าไม่เชื่อไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับมันก็เป็นแนวทางครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการคำนวณด้วยกันทั้งนั้นนะครับ จะเอาให้แน่นอนเลยก็คงไม่ได้ ผมก็จะพยายาม ที่จะทำให้มันประหยัดงบมากที่สุดนะครับ ให้ได้กำไรมากที่สุด จะได้คุ้มฮะ เขียนไม่สวยนะครับ เขียนไม่สวย อ่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเอาเจ็ดก่อนแล้วกันแล้วจดเอานะครับเจ็ดแล้วจดเอา ถ้าใครจะตามลองดูก่อนก็ได้มันมาจริงหรือเปล่า ใครจะตามก็ลอง เจ็ดครับบวกสาม ศูนย์นะครับเอาเหมือนเดิมครับผมตามสูตรเลยบวกทีละสาม ไปเลยนะครับเลขเจ็ดบวกทีละสามครับ นี่ครับเลขเจาะของเด่นเจ็ดนะครับ จดไว้นะครับถ้าจำสูตรได้ไม่ต้องจดก็ได้ครับ อ่ะทีนี้มา เลขแปดดูบ้างลบนะครับลบนะครับเอาเด่นแปดครับมาเจาะเด่นแปด เหมือนกันเลยเขียนมาหกตัวครับ แปด แปดนะครับแปดบวกสามได้ หนึ่งครับผม แล้วก็บวกทีละสามครับหนึ่งบวกสามได้สี่ บวกกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับคือเลขเจาะ ของแปดนะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หวยหุ้นไทยที่ผมให้บนอย่างเดียวนะครับในวันพรุ่งนี้ทั้งวัน ก็คือมีเด่นเจ็ด กับแปดนะครับ เลขเจาะก็ตามที่เขียนเอาไว้ให้ เดี๋ยวยังไงก็ลองมาดู นะครับหรือไม่ก็ ลอง ลองดูก่อนก็ได้ว่ามันออกตามที่เขียนนี้ไหมนะครับเพราะวิธีการคิดเนี่ยผมก็บอกเอาไว้แล้วนะครับสอนไว้ให้แล้ว ไม่มีปิดบังไม่มีหมกเม็ดนะครับผมไม่มีความลับ กับ ทุกๆคนเลยถ้าใครสอบถามผมผมก็บอกหมดนะครับ เว้นแต่ว่าเขาไม่ถามผมเองครับ ไม่ถามผมผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง อ่ะก็โอเคตามนี้นะครับสำหรับสมาชิกหวยหุ้น แล้วก็ในสัปดาห์ต่อไปครับก็ เหมือนเดิมครับก็คือเอาปิดเย็นของวันศุกร์นั่นแหละไปคำนวณนะครับ คงจะเข้าใจกันทุกคนนะครับ สงสัยก็คอมเมนต์มาครับหรือว่าผมทำอะไรไม่ถูกหรือไปลอกเลียนแบบใครเขา หรือว่าไปก๊อปปี้ใครเขามา หากถ้ามันไปตรงกับคนอื่นก่อนที่ผมจะโพสต์ผมขออภัยนะครับผมขอโทษ ผมเชื่อว่าการที่ผมได้สอนคนอื่นได้รู้เหมือนผม ได้มีความรู้ในเชิงทักษะ นี่คือสิ่งที่ดีนะครับเหมือนกับครูบาอาจารย์ที่สอนลูกศิษย์โดยไม่หวังผลตอบแทน หวังแต่เพียงให้ลูกศิษย์มีความรู้ ผมเองก็คงจะคิดเหมือนกับอาจารย์ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ